ดอกแรกแหกหมาน ดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ยงามอยู่ละจักช็อตเนี่ย โอ้งามคักพี่น้อง ไปตัดขาข้างนอกเด้อพี่น้องเห็บหลาย ว้าย ว้าย บ่มีคนเข้ามาหรือ โอ้ยงามคักพี่น้อง สามดอกเลยพี่น้อง ดอกนี่แม่ ปาด งามคักแท้ ว้าย สี่ดอกแล้วพี่น้องสี่ดอกแล้ว โอ้ย เพิ่นเถาแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดไข่หมก หลายหลาย แต่ข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้อง พี่น้องจะเห็นน้ำข่อยบ่ ปืด เอาได้บ่ล่ะเนี่ย เพิ่นก็สิว่าอีห่านี่กูอุตส่าห์มาแอบเกิดมันก็ยังเจอกูอยู่ โอ้ยพี่น้องเอาบ่ได้แล้ว ป๊าดดอกใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง ป๊าด เขียวเหรอ ข่อยบ่เอาเอาไว้เพิ่นไว้นี่ละเออ <laughs> ให้เพิ่นอยู่นี่ละ ให้เพิ่นเป็นเชื้อ อุ้ยใหญ่คักพี่น้องเอ้ย นี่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 อีกดอกนึง ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่าดอกนี้คือสิเอาได้อยู่มั้ง เห็นว่าพี่น้องดอกใหญ่ๆนั่น เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ แต่ว่าดอกนี้ค่อยสิเอา คิดว่าเอาได้นะ ว้าย เอ้ยเอาได้อยู่พี่น้อง เอาไปตากแดด เจอแล้วเจอแล้วเห็ดผึ่งขาลายหมวกส้ม ขาไหม ขาคืองามคักแทะ ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง ตัดขาได้เลยบัดนี้ มองโล่งๆนี่แหละพี่น้องตัดข้างในบ่ได้เห็บหลายขยานเห็บแหม ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวตัดเดี๋ยวไปปลาใหม่ ตัดนิดหน่อยด้วยพี่น้อง โอ้ยนอนหามเลย นอนก็กิน เดี๋ยวไปแต่งไม้บาน ปาดดอกนี่แม่พี่น้อง โบนอนเว้ย อืด เห็ดผึ่งขาลายดอกนี่แม่ปาด มันใหญ่มันยาวแทะ เห็ดนางงามนี่พี่น้องเบิ่งจะเบิ่ง โอ้ยยาวคัก นอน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  เรียบร้อย ที่ไปป่าใหม่นะจ๊ะ งามคักพี่น้อง พืชสองดอกนี่เนี่ย งามอลามเท สีแม่ โอ้ยยุงยุง ยุง เสียงยุง ยินบ่พี่น้องเสียงยุงเอาได้บ่ดอกนี่ เอ้ยเอาได้อยู่พี่น้องงามคัก เห็ดผึ้งเลือด เห็ดไข่มุกพี่น้องงามงาม แข็งแข็ง เอาได้อยู่ พี่น้อง มีดอกหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ย ว่าสิกดถ่ายกี่พาร์ทมือไปกดออกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาได้อยู่ก็สิเอาไปตากแดด เอาไปฝากหมูทั้งเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เอาได้บ่นอดอกดิ ก็จะเอาไปตากแดดพี่น้องเอาได้อยู่ ใช้ได้อยู่จ้า เอาได้บ่ล่ะ คือติดหักใหม่ อุ้ย เอาได้อยู่พี่น้อง เจออีกแล้วดอกหนึ่ง เอาได้บ่ อืม สวยงาม ปาดดอกมันคืองามเจ้เอ้ย พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่งามคัก อืม ข่อยเอาซ้ำนี่ละพี่น้อง ปาดคืองามแท้ เบิ่งขา ขาเพิ่น เอาไว้เพิ่นเป็นเชือก แค่นี้ก็พอเลยพี่น้องเอ้ยงามคัก แกงแซ่บแซ่บเรื่องเห็ดผึ่งเดือดนี่ เห็ดที่ข่อยชอบที่สุดเลยพี่น้อง อีกสองดอกพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ห้อยกระหลอกคนกินไหม เอาได้บ่น้อ นี่ อุ้ยงามอยู่พี่น้องงามอยู่เอาได้อยู่ อุ้ยติดกัน เอาไปตากแดด สวยงามตามท้องเรื่อง สามคนสามดอก สปาป้าเฮ็ดพี่น้อง ป่าเงียบเงียบ ข่อยก็สิกลับบ้านน่ะละพี่น้องไปกินกาแฟก่อน เดี๋ยวจังสิไปป่าใหม่ ขอบคุญขอบคุณเด้อผู้ใดที่หลงเขามาเบิ่งคลิปข่อยก็ได้ เข้าบ้านกินกาแฟก่อนนะจ้าเพื่อนๆ สภาพป่า เงียบกริบ พี่น้องคอยเข้าป่ารอบสอง คอยสิเว้าหนึ่งให้เจ้าฟัง ทางที่คอยสิเข้ามาป่านะ คอยเจอคนบ้านนี่เขาเจ้าเก็บเห็ดอันมันปูไหม สี่หาตะกร้าใหญ่ๆไหมพี่น้องเขาเจ้านั่งตัดขาอยู่ทางเขาไหม อุ้ยก็เห็นแล้วก็สิเป็นลมคือเก็บคักเก็บเน่แท้ ห้องสายเพิ่นสิเก็บไปขายอ่ะพี่น้องเอ้ย ตาบอกง่ายหนึ่ง ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปได้พี่น้องเก็บเห็ดมันปูเนี่ย ข่อยเก็บเอาน้ำขางทางเขาบ่กล้าเข้าป่า มันเงียบ ยุ่งก็หลายนำ ข่อยเห็นผลงานข่อยเลยเอาไปให้ฝากพ่อใหญ่ เห็ดอัน เห็ดไข่มุกสีชมพูเนี่ย ข่อยเห็นเพิ่นดอกงามข่อยก็เลยเอา ต้องลอกหนังออกเลยพี่น้อง เห็ดมันเอ้ยเห็ดไข่มุก ว่ามีหนอนเด้ ข่อยเห็นผลงามข่อยก็เลยเก็บ สองสามดอก มีเป็นปลาเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้เพิ่นบ่ค่อยกินกัน เว่าข่อยยังสะออนก็เจ้าเก็บเห็ดมันปูแม่สี่หาตะกายใหญ่ๆนางนางตัดขายสามสี่คนยามได้สิแล้วบ่นี่ ถามก็บ่บอกได้พี่น้อง ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกได้ว่าเก็บมาจากป่าใดเบิ่งสภาพป่า เขาเจ้าบอกภาษาอังกฤษบ่ได้เขาเจ้าสี่บูสี่เบ เนี่ยพี่น้องค่อยได้ ค่อยเก็บเอาน้ำขางทางได้เนี่ย ตะกร้านิดหน่อยที่กระลายอยู่เด้ นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอยบ่ได้เฮ็ดคลิปหรอกยุ่งมันหลายหลายไหมข่อยเลยบ่อยาก อันถ่ายคลิปข่อยฝ่าวเก็บฝ่าวออกมานะพี่น้องฮอดบ้านละจ้า ผลงานของข่อยมื้อนี้พี่น้องเก็บเบิ่งเห็ด อืมข่อยสะออนสองดอกนี่แหม ขายาวยาว นี่แหละพี่น้องข่อยเก็บมาข่อยก็มาตากแดดนี่ ข่อยสิเอากลับไทยเด้อเด้อพี่น้อง ข่อยจะเอาไปฝากเพื่อนๆผู้ใดอยากกิน เห็ดผึ่งหวานตากแห้ง ติดต่อมาเด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่เด้อปีนี้แต่ว่าก็สิพยายาม เก็บตากแดดไปฝากพี่ฝากน้องทั้งเมืองไทยเด้อจ้า